มาดามเดียร์และเฮียโป๋นำทีมดาราเซียนพระชื่อดัง ร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกวัตถุมงคลเหรียญรุ่นเหนือเมฆ จตุคามรามเทพ ณ วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนครศรีธรรมราช โดยมีพระเกจิอาจารย์ หนึ่งร้อยแปด รูป ร่วมปลุกเสก ท่ามกลางปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกลดและเมฆรูปพญานาค รายได้จากการจัดสร้างจะนำไปสร้างโรงพยาบาลในจังหวัดตรัง
วันนี้จะเป็นวาระแรกที่เราจะมีการปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นเหนือเมฆค่ะ อันนี้เดียก็ นิมนต์พระมาทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดรูปทั้งสี่ภาคเลยจะเป็นเกจิที่ท่านเจนเรื่องการนั่งปกนะคะ อธิษฐานจิตค่ะ ใช่เพื่อให้วัตถุมงคลเนี่ยมีความเป็นสิริมงคล ที่ทำจัดทำขึ้นมาวัตถุมงคลรุ่นเหนือเมฆเนี่ยจะมีสี่พิมพ์ค่ะ เด่นๆเลยเนี่ยเราจะเป็นการจัดทำวัตถุมงคลที่ย้อนยุค ขององค์องค์พ่อจตุคามรามเทพค่ะ แล้วก็จะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งก็จะเป็นเสมา ซึ่งจะเป็นของพระอาจารย์ประสูติวัดในเตาค่ะ ซึ่งท่านเป็นเจ้าท่านเป็นวัดหลักที่เดียได้ไป ทำวัตถุมงคลรุ่นนี้เพื่อหาเงินจัดสร้างโรงพยาบาลจังหวัดจังหวัดตรังค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าถ้าจริงๆแล้วเนี่ยมีเปิดบูชาให้ให้หัวศูนย์ไปแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีให้กับ พี่ๆน้องๆประชาชนที่สนใจจะร่วมบุญกันนะคะ ในแค่รุ่นละ องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ทุกๆท่านเนี่ยสามารถจองได้ที่เว็บไซต์เหนือเมฆ ดอท คอม ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ว่าทุกครั้งอย่างเมื่อคราวที่แล้วที่เป็นนำเลิกอะค่ะ พระอาทิตย์ก็ทรงกฎ คือมาครั้งนี้พระอาทิตย์ก็ทรงกฎทรงกฎนานมากเลย มากมากประมาณสามสิบนาทีได้นะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็มีความเชื่อกันว่าถ้าเราทำพิธีบวงสรวง หรือว่าทำพิธีอะไรที่ถูกต้องเนาะเราเป็นการเรียนเชิญเทวดา หรือว่าเรียนเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะพอพอถ้าพระที่ทรงกฎเนี่ยหมายถึงว่าท่านได้รับรู้แล้ว อ่าถ้าในการจัดทำวัตถุมงคลขององค์พ่อจตุคามนะคะ ตั้งแต่แรกเลยที่เขาเริ่มทำกันมาจะมีสี่วาระค่ะ วาระที่สองก็อันนี้วาระแรกเดี๋ยววาระที่สองเราก็จะไปพีทะเลค่ะ ใช่ค่ะ ก็อาจอาจอาจจะเป็นเชิญเกจิอาจารย์ทางใต้แล้วทีเนี้ยค่ะ เราจะมีวาระที่สองก็เป็นพีทะเล วาระที่สามแล้วก็คือเป็นวาระคฤหัสถ์เราจะเชิญฆราวาสที่มีความเชี่ยวชาญปลุกของขลังปลุกเสกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาทำพิธีในเตาเพื่อที่จะเคี่ยวน้ำมันแล้วก็ทำ เอ่อเป็นน้ำมันเสือค่ะค่ะอันนั้นวาระที่สามวาระสุดท้ายเราก็จะมาที่นี่อีก แต่จะเป็นศาลศาลหลักเมืองศาลองค์พ่อจตุคามค่ะ ซึ่งซึ่งได้รับความนิยมและทุกๆท่านในที่เป็นเซียนหรือว่าเป็นคนที่รู้จักองค์พ่อและรักองค์พ่อก็จะมาที่นี่ตลอดค่ะ รายได้ในการจัดทำวัตถุมงคลรุ่นเหนือเมฆค่ะกำไรทุกอย่างเราให้ให้วัดในเตาเพื่อเอานำไปจัดสร้างโรงพยาบาลค่ะ ในชุมชนเพราะที่นั่นไม่มีโรงพยาบาลเลย แล้วอยู่ไกลจากตัวเมืองประมาณห้าสิบนาทีค่ะ พอเปิดไปแล้วนะคะ ยอดจองก็หมดแล้ว ถ้าถ้าถ้าไม่กันเอาไว้สำหรับ สำหรับจองให้ให้ประชาชนจองก็ไม่เหลือค่ะ
คือจริงๆวันนี้มาร่วมพิธีก็ต้องบอกว่าเป็นพิธีชุดใหญ่นะครับก็จัดเต็มนะครับแล้วก็ เชิญเกจิอาจารย์หนึ่งร้อยแปดรูปเนี่ยนะฮะซึ่งตามหลักของโหราศาสตร์หรือการตามหลักพิธีเขาบอกหนึ่งร้อยแปดนวางนะฮะแล้วก็มงคลทั้งหนึ่งร้อยแปดครับก็เรียกได้ว่าเคยไปมาหลายพิธีนะฮะแต่ว่าพิธีที่มีเกจิอาจารย์ปลุกเสกถึงหนึ่งร้อยแปดรูปเนี่ยนานๆเห็นสักทีหนึ่งเพราะว่าเคยมีครั้งหนึ่งก็คือในปี สองพันห้าร้อย นะครับในของพุทธมณฑลนะครับที่มีหนึ่งร้อยแปดรูปนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้ที่เรามายืนอยู่ที่นี่นะครับสำหรับท่านที่สนใจในองค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับต้องบอกว่าสถานที่นี้คือจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นต้นกำเนิดขององค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับแล้วในสถานที่นี้เป็นสถานที่ที่ปลุกเสกจตุคามรามเทพชื่อดังที่มีเรียกว่าอภินิหารประสบการณ์ต่างมากมายไม่ว่าจะเป็นเจดีย์ลายไม่ว่าจะเป็น อรหันต์สุวรรณภูมินะครับรวมถึงสามศูนย์ด้วยนะฮะก็เกี่ยวข้องกับสถานที่นี้ทั้งหมดนั่นหมายความว่านอกจากจะย้อนยุคแต่พิธีเหมือนไม่ได้ย้อนยุคเลย
ใช่ค่ะ
คือเหมือนกลับมาเป็นต้นเขาเรียกว่าต้นฉบับต้นกำเนิดเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าวัตถุประสงค์การสร้างเนี่ยถือว่าดีมากนะครับเพราะว่าจริงๆการสร้างวัตถุมงคลทุกชนิดเนี่ยขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์เป็นหลักนะฮะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งวัตถุประสงค์ของรุ่นนี้เหนือเมฆเนี่ยนะครับเป็นการที่นำเงินนะครับกำไรทุกบาททุกสตางค์เนี่ยไปสร้างโรงพยาบาลนี่คือสิ่งที่เป็นวัตถุประสงค์ที่ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามที่บูชาวัตถุมงคลไปเนี่ยนะครับก็จะได้หนึ่งเลยคุณได้บุญแล้วเพราะว่าเท่ากับคุณร่วมบุญ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ในการสร้างโรงพยาบาลนะอย่าลืมนะฮะคนเจ็บป่วยเยอะแยะมากมายถ้าว่าคุณทำบุญไม่จบไม่สิ้น
ค่ะ
กับผู้ที่ได้รับทุกขเวทนาทางกายเลยนะฮะอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ
น้อยของชนเชื้อชาติต่าง ๆตั้งอยู่ด้วยกันหลายอาณาจักร
แล้วก็ที่สำคัญ อันนี้เป็นประเด็นที่สองนะครับ
มีพระราชาของตนเป็นผู้ปกครองบ้าง
วัตถุมงคลชุดนี้เนี่ยนะครับพิธีครบถ้วน
มีพระราชาคนในราชสกุลเป็นผู้ปกครองบ้าง
นะฮะการปลุกเสกครบถ้วน แล้ว พระอาทิตย์ทรงกลด นี่คือสิ่งที่ตามตำราโบราณเขาบอกว่าเทพเทวดารับรู้และอนุญาต นะฮะเป็นฤกษ์มงคลที่ดาวอาทิตย์เป็นดาวตัวแทนของยศศักดิ์นะฮะเป็นตัวแทนของความสำเร็จเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าทรงกลดเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆอันนี้เป็นข้อดีข้อที่สองของรุ่นนี้แล้วข้อที่สามนะครับรูปแบบนะฮะไม่ว่าจะเป็นพังประการหรือเหรียญเสมาต่างๆสวยงามโดยเฉพาะพังประการเนี่ยแทบจะเหมือนรุ่นแรกเลยนะฮะพังประการรุ่นแรกเลยอันนี้สำคัญแล้วมวลสารนะฮะผมขอพูดนิดหนึ่งมวลสารเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าคณะผู้จัดสร้างอย่าง มาดามเดียนะฮะแล้วก็เฮียโป๋เนี่ยนะฮะนำสุดยอดมวลสารที่เรียกได้ว่าเอกอุของวงการพระเครื่องไม่ว่าจะเป็นจตุคามรามเทพรุ่นก่อนๆรุ่นรุ่นแรกๆสมเด็จวัดระฆัง
ใช่ ใช่ค่ะมีด้วย ใช่ค่ะ
นะครับพระเกจิอาจารย์ต่างๆมูลค่าหลายสิบล้านนะครับ
ใช่ค่ะ
มาผสมนะฮะมาพลี
ใช่
เพื่อเป็นมวลสารเพราะฉะนั้นครับท่านใดที่ได้วัตถุมงคลชุดนี้ไปเหมือนกับท่านได้แขวนพระเครื่อง
บูชาไป เก่าๆแล้วก็ดัง
ดังๆนะครับอยู่ในองค์เดียวพิธีก็ยิ่งใหญ่เจตนาก็
ทั่วฟ้าเมืองไทยเลยใช่ค่ะ
สุดยอดนะครับเรียกได้ว่าเป็นกุศลอันสูงสุดเลยและที่สำคัญนะครับในการบูชาพระเครื่องในการแขวนเนี่ยนะครับก็จัดเป็นอนุสติอย่างหนึ่งนะครับเวลาเราบูชาจตุคามรามเทพก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกรรมฐานสี่สิบเรียกว่าเทวตานุสตินะครับเหรียญเสมาก็เป็นสังฆานุสตินะฮะก็เป็นหนทางในการที่จะเข้าถึงองค์ธรรมได้เช่นเดียวกันนะฮะคือเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ นอกจากจะพิธีดีจุดประสงค์ดีมวลสารดีผู้สร้างมีเจตนาดีเลิกยามงามดีเรียกได้ว่าครบทุกด้านจริงๆต้องบอกว่าท่านใดที่ได้ไปนะครับถือว่าเป็นบุญวาสนาที่จะให้กับวงตระกูลสืบไปจริงๆครับ
ก็อยากอยากอยากจะฝากทุกๆท่านนะคะที่สนใจให้ทุกคนมาร่วมกันทำบุญค่ะ เอ่อองค์ไม่องค์ไม่แพงเพราะว่าเดี๋ยวอยากจะให้ทุกคนเข้าถึงอยู่ที่รุ่นละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะก็คือถ้าสนใจนะคะขอฝากไว้ด้วยว่าทุกๆท่านเนี่ยสามารถเข้าไปสั่งจองที่เว็บไซต์เหนือเมฆ ดอท คอม ภาษาไทยเลยค่ะเหนือเมฆ ดอท คอม ง่ายๆสั้นๆในนั้นจะมีประวัติแล้วก็เอ่อจะมีเหรียญเอ่อข้อมูลที่ว่าเราเอาเอามวลสารเก่าๆเอามาทำรุ่นนี้คือเข้าไปหารายละเอียดได้เลยค่ะตั้งแต่แรกคือจริงๆการสั่งจองวัตถุมงคลรุ่นนี้ค่ะจะมีใบเสร็จเฉพาะ ของรุ่นเลย แล้วก็ถ้าท่านใดที่สั่งจองตรงจากเว็บไซต์เนี่ยค่ะก็สามารถ ตัดผ่านเว็บไซต์จ่ายอัตโนมัติได้เลยค่ะใช่ค่ะแล้วก็เราจะมีชื่อศูนย์จองก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ดูนิดนึงว่าจองกับศูนย์จองที่ถูกต้องที่ที่มีรายชื่ออยู่ถ้าทุกคนแบบบางทีอยากได้พระบูชาหรืออะไรเนี่ยนะคะคือให้สั่งกับศูนย์จองได้แต่ว่าถ้าท่านใดเนี่ยบูชาเป็นองค์ๆอะค่ะก็สามารถสั่งจองจากเว็บไซต์ได้เลยค่ะง่ายๆเลย